สนับสนุนโดย Go Canada ให้คำปรึกษาด้านศึกษาต่อต่างประเทศ
โอ้ยคุณผู้ชมขาอากาศดีดีตรงนี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็ได้ไปชมเรื่องของไร่สตรอเบอรี่กันมาแล้วนะคะ เรียกว่าสตรอเบอรี่ฟาร์มว่างั้นเถอะสัปดาห์นี้มาดูเขาผลิต น้ำผึ้งจากธรรมชาติล้วนๆทีเดียวนะคะไปดูกันคุณผู้ชมคะว่าเขาผลิตยังไงแม่เข้ามาดูตรงนี้เป็นส่วนของผึ้งนะคะ เราจะมาให้ดูความลับของผึ้งกัน Secrets of the Bees Life ตาดา โดยปกติผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเจซีบอกว่าเราจะไม่เห็นพฤติกรรมชีวิตความเป็นอยู่เลยใช่ไหม How do you do it? What is the reason why do you want to reflect this?
Okay, the reason why I want to do this, because this one, the Italy bee,
Yes.
is a normal species in the world. They do it for honey. This one is sting,
Sting
dangerous.
very badly, yeah?
So that's why we put it in such way, aquarium concept,
All right.
so that our visitors can understand and see clearly about the bee
Life.
working, how they do her honey.
ประเด็นที่คุณซีว่าเนี่ยนะคะก็คือว่าต้องการจะให้เห็น เพราะว่าผึ้งเหล่านี้เป็นผึ้งที่มีอานุภาพรุนแรงมากนะ ฆ่าเราได้ว่างั้นเถอะนะคะ ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดได้เห็นให้ทุกๆคนที่มาที่ได้เห็นว่าเขาทำงานกันยังไงเขาอยู่กันยังไงโดยผ่านกระจกนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะ But to bring in here easier, it won't sting you.
Yes, no sting because the glass.
But to bring to work, to put it here.
Yeah, we'll put here. No problem.
Oh, and this is a beehive.
Yes, a beehive. You can make it the beehive.
Oh, small, small, right?
The one to be one by one.
Oh.
This one is a bee. They will fly up to the jungle to take honey, to take bee pollen,
Oh.
to show that our can see, you see how they go.
จะสังเกตเห็นว่าผึ้งเหล่านี้ออกหาอาหารในป่าในดงตามที่เขาได้สร้างไว้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหาอาหารเองแล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้เองเราก็ได้เห็นชีวิตของเขานะ Interesting และส่วนนี้คุณผู้ชมขาได้เข้ามาถึงในห้องกระจกแห่งนี้เนี่ยคุณเจซีต้องการที่จะให้
Is it?
ผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่าชีวิตของแมลงอยู่กันยังไงนะคะได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดทีเดียวโอ้ยสีสวยๆทั้งนั้นเลย
Baby.
Baby
Yes.
อันนี้ตัวอันนี้เพิ่งเกิดนี่เพิ่งเกิด เขาก็จะยังไม่แข็งแรง
Baby.
Baby baby สวยจังเลย Look at this color สีม่วง Actually, they're worm.
Yes. So the police design. See, work here. Here.
Ah, from here, right?
Yeah.
แล้วนี่คือตัวหนอนที่จะเป็นผึ้งใบหม่อน
The plant. This one, the cup, also we make for them. They take all what take 1 month.
One day, one day, one month.
1 month, very slow.
So we do this.
One day.
เราว่าผึ้งเนี่ยฉลาดและมนุษย์ฉลาดกว่าอีก นี่ก็คือเป็นรัง ถ้าเผื่อจะสร้างเนี่ยเป็นเดือนเลยนะคุณผู้ชมคะแต่ว่าคุณเจซีนี่ทำวันเดียวให้มาอยู่แล้วก็ผลิตน้ำผึ้ง
We do a mold, we do production.
You do something, otherwise they won't come, right?
But the size is according to the original size.
โอ้
The how high, the width is the original size.
โอ้แต่สิ่งหนึ่งมนุษย์จะต้องเลียนแบบให้เหมือนขนาดความหนาความบางด้วยนะคะคุณผู้ชมคะจึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ได้
This one is originally the house, the whole tea house, they stay in the
Inside truck here,
inside jungle.
the trunk.
We cut,
Oh,
take home.
I see.
Originally is jungle.
Oh,
So in order to take honey, we
โอ้ มีตัวอ่อนด้วย
this one all propolis. All propolis.
หอมเชียวโอ้น้ำผึ้งอยู่ในนี้
You see?
โอ้ I see. They don't mind you take it.
Don't mind, this one very good, very friendly.
They're friendly.
Very friendly.
What do they eat? What do they eat?
Jungle, the take honey.
Oh, the one
Now from natural.
it smells so good. คุณผู้ชมคะท่อนไม้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นต้นไม้ที่ตัดมาจากในป่า ซึ่งเขาอยู่แล้ว แล้วก็ทำรังแล้วทางเนี้ยทางคุณเจซีนี่ก็เอาแผ่นพลาสติกมาเพื่อจะช่วยทำให้เขาได้ทำรังได้เร็วขึ้น แล้วเมื่อสร้างขึ้นมาอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะเจาะลงไปได้เป็นน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดูสิเนี่ยเจาะลงไปก็เป็นน้ำผึ้งหวานๆใสๆขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมขาดูสิแต่เขาก็เป็นผึ้งที่ไม่มีโทษ ขออีกสักช้อนเถอะIt's not that sweet. มันไม่ได้หวานแบบเฉียบนะเป็นหวานทำ
Natural.
natural ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรื่องน่าสนใจมากของผึ้งทีเดียวนะคะ ทุกอย่างเป็นผึ้งหมดเลย สวยงามจริงๆ ว้าว
Yeah, this is our local Malaysia local honey.
Yeah,
อ่าฮะ
it's all under our home brand. We call this Happy Bee Farm, Genting Highland.
Happy Bee Farm
Happy Bee Farm.
อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของมาเลเซียเขานะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับฟาร์มของที่นี่แหละค่ะของผึ้งต่างๆเนี่ยคือจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยก็คือ educational เพื่อการศึกษาเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ว่าสร้างกันยังไงอะไรเงี้ยนี่เป็นแห่งเดียวของประเทศนี้นะคะถึงแม้จะประเทศไทยของเราก็จะมีเรื่องราวของผึ้งมากมายแต่นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของประเทศเพื่อนอาเซียน community ของเราได้รับรู้ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ Propolis English
Propolis.
reduce the side effect of radiation. Skin growth protects against virus infection, oxygen free. Go undergone such invest like testing or knowing that it is useful in that way.
Propolis, I think
You know it for
in history, I think 100 years.
already 100. Oh, use it.
Ancient time, they only used as a traditional medicine.
และนี่ก็คือสิ่งที่ Propolis ที่เมื่อกี้นี้คุณเจซีพาเราไปดูอ่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะมันก็ป้องกันหลากหลายทีเดียวนะคะเรื่องของป้องกันสารปฏิกิริยาทางเคมีอะไรต่างๆสร้างผิวในกรณีที่เป็นไวรัสอะไรต่างๆมีประโยชน์มากมายทีเดียวด้วยสิ่งนี้ ขมอ่ะ What for?
Nice.
ขม bitter
This one good for sore throat, asthma.
อ๋อเหรอคะ
You feel different.
มันขมนะแล้วมันมีกลิ่นเหมือนควันไฟอย่างเงี้ยนะคะรสชาติเฟือนแต่คุณเจซีบอกว่ามันจะมีประโยชน์ตรงที่แก้คอเจ็บทำให้มีอนุมูลอิสระอันนี้
Asthma, very good.
สำหรับคนที่เป็นโรคหอบต่างๆก็จะมีประโยชน์มากทีเดียว
เราจะพิสูจน์ว่านี่น้ำผึ้งมันของแท้หรือของจริง ถ้าน้ำผึ้งแท้มันจะออกมาเป็นรังผึ้ง แล้วใส่น้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็เวียน แล้วมันจะออกมาเป็น
เป็นรัง
รังผึ้ง
เบิ่มเลย
มันจะเป็นรังผึ้งนะคะ
นั่นรังขึ้นมาแล้วไหม เห็นไหมคะคุณผู้ชม รังผึ้งโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะเขาบอกว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะขึ้นรังอย่างนี้ให้เห็นเป็นช่องของรังผึ้งขึ้นมา ประหลาดดีนะ
อืม